เพราะทีแรกมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ มันแต่เขาใหญ่มากเขากับหน้าครับ ตอนนั้นสองปีกว่าครับ สองปีกว่าเขาใหญ่มากเห็นแต่หน้ากับเขาอยากได้ต้องฝ่ายตัวนี้ต้องเอาให้ได้ ครับถ้าไม่ได้ตัวนี้แทบจะเลิกเลี้ยงควาย เห็นแรกๆชอบมากครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โคราชนะครับอยู่ที่กลางเมืองโคราชนะครับอยู่ที่สอสมชายฟาร์มนะครับเฮียสมชายมาบอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เข้ามาเยี่ยมถึงเมืองโคราชนะครับนครราชสีมานะครับอยู่นี่ก็เรียกว่าเป็นโอ้โหฟาร์มเล็กๆนะครับอยู่กลางเมือง มีควายอยู่สามตัว แต่ว่าแต่ละตัวนี่โอ้โหน้องช้างเลยเนาะหมอบอยเนาะ
ครับผม
ครับ เนี่ยครับที่กัดฟาร์มเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
อยู่ที่ เรียกว่าเกือบจะกลางเมืองเลยก็ว่าได้นะครับสอสมชายเฮียตั้งขึ้นมาตรงนี้เป็นฟาร์มควาย
ครับ ก็ทีแรกก็จะเลี้ยงเล่นๆแหละครับ
กะจะเลี้ยงเล่นๆ
ครับ
ครับทำไมทำไมชื่นชอบควายในในยุคนี้ครับเฮียครับ
ก็ชอบครับไปเห็นแล้วชอบใหญ่ ชอบฟาร์มใหญ่ฟาร์ม อลังการของเขาเลยก็เลยติดใจ
ครับก็เลยได้ศึกษาแล้วก็
ครับ
นำเข้ามาเลี้ยงกะจะเลี้ยงเล่นๆสัก ตัวสองตัว
ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสามตัว
ครับ
แต่ว่าเฮียคัดแบบคุณภาพเลยเนาะ
ครับ
มีวิธีการคัดเลือกควายยังไงฮะที่ได้ควายตัวใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้มา
ก็ดูส่วนมากจะดูสายพันธุ์แล้วครับ
ครับ
แล้วก็ดูโครงสร้าง ชอบโครงสร้างใหญ่ๆครับ
ชอบควายโครงสร้าง
กระดูก ครับ
ขอให้ใหญ่
ครับ
เฮียสมชายพร้อมจะไปดูเลยถ้าใครแบ่งนะ
ครับ ครับผม
<laughs> ครับแล้วมีพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มด้วยนี่คือสุดหล่อประจำฟาร์มเรา
ครับ ครับ
ตัวนี้ชื่อ
กระทิงทองครับ
เจ้ากระทิงทองโอ้ชื่อนี่ก็เท่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
กระทิงทองทำไมชื่อกระทิงทองไม่เฮีย
เขาบอกเป็นลูกกระทิงผู้ครับ
ครับ
แม่เขาคือแม่พอใจ
ครับ
ยายคือแม่แฝดลุงติ๊กครับ
โอ้นี่คือสายอุทัย
ครับ ครับ
ข้นๆเลย
ครับตาก็ใหญ่ห้างนาครับ
ครับเจ้ากระทิงผู้นะครับเป็นลูกของใหญ่ห้างนานะครับกับ แม่มิ้มอบตฤทธิ์
ครับ
อันนี้คือสายพ่อเขา
ครับ
ส่วนแม่ก็คือแม่พอใจแม่พอใจนี่เป็นลูกของ
ครับ
แม่แฝด
ครับ
กับภูพญา
ครับ
นะครับเรียกว่าสายโอ้โหคนอุทัยจะรู้จักกันดี นะครับแล้วคนชอบควายยักษ์นี่ชอบมากสายนี้
ครับผม ครับ
แล้วเฮียไปได้มาไงครับตัวนี้
ก็ไปเห็นอยู่ที่ช่างทองฟาร์มครับ
ครับ
เสี่ยดำมุกดาหารครับ
อยู่กับเสียดำมุกดาหาร
ครับ
ไปได้มาตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ต่อ สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
ครับ เห็น
ไปเห็นแล้ว
เห็นแล้วชอบกะโหลกชอบทีแรกก็ไม่ได้มันใหญ่ขนาดนี้ครับ แต่ทรงเขากับ หน้ากะโหลก มันรูปหล่อครับ <laughs> ติดใจ
<laughs> สะดุดตาเลยใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าตอนเขาอายุประมาณสองปีกว่าที่เราไปเห็นรูปทรงความสูงความใหญ่ไม่ได้แบบนี้
ก็ เชิงมาเป็นสูงอยู่นะครับ แล้วก็กะโหลกหน้าเขาใหญ่แต่ก็ผอมๆ
แต่จุดเด่นเลยคือหน้าเขา
ครับ
เฮียชอบเขาใหญ่มาก
ผอมๆ ใช่ เด่นที่สุดครับ
ก็ เจรจากับเสี่ยดำขอแบ่งมา
ครับ
ตัวนี้จีบอยู่นานไหมครับเฮียครับ
โอ้สามรอบครับ
<laughs> สามรอบ
ครับ
เหมือนไปจีบสาวเลยเนาะ
ครับ
<laughs> สุดท้ายได้มาอยู่ในฟาร์มเรา
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเฮีย
ตอนนี้สามปีกว่าครับ
สามปีกว่า
ครับ
ก็แสดงว่ามาอยู่กับเราประมาณปีหนึ่งเต็มๆหนึ่งปีเต็มๆนะครับ
ครับประมาณครับ ครับ
พัฒนาการเขาเป็นไงบ้าง
โอ้ก็ดีครับ
เดี๋ยวถามถามหมอบอยเนาะหมอบอยไม่ได้เห็นทุกวัน
ครับ
หมอบอยเข้ามาประจำฟาร์มก็คือมาดูแลควายให้เฮียสมชาย
ครับ
ครับ
พัฒนาการเขาเป็นไงบ้างหมอบอยตัวนี้
ก็คือพัฒนาการของเจ้ากระทิงทองนะฮะเห็นที่แรกก็ ก็บอกเฮียควายมีแต่เขาแต่หัว ตัวมันมันยังไม่ใหญ่เลย แต่เชื่อมั่นในพันธุกรรมครับนะฮะก็เลยเห็นว่าเป็นควายโครงสร้างนะเป็นควายยักษ์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรเราน่าจะไปพัฒนาได้นะเฮีย เฮียก็เลยว่าโอเคงั้นตกลงก็เลยแบ่งของเสือดำมานะครับ
แสดงว่าวันนั้นหมอบอยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยที่ไปขอแบ่ง
ไปดูด้วยกันครับ
ก็ก็ก็คุยคุยกันตลอดครับเพราะว่าเพราะว่าเฮียแกจะถามตลอดตอนนี้ผมก็เลยว่าเอาเฮียชอบแต่ว่าเออแกบอกสาวผมว่าถ้าเกิดถ้าตัวนี้แกไม่ได้ไปเลี้ยงแกจะเลี้ยงควายเอ้างั้นเอาที่เฮียจัดจัดเลยให้เฮียชอบเฮียจัดเลยอ่า
ครับ อืมแสดงว่าวันนั้นชอบมาก
แล้วมาแรกๆนี่ อ่ามาปุ๊บก็เลยจัดจัดมาเสร็จปุ๊บผมก็ถามว่าเอาเฮียเอาจริงเหรอว่าจริงจริงก็เลยเอามาเลยเสร็จปุ๊บมาแรกๆก็มันก็ไม่มีทรงครับ มีแค่ช่วงนี้จริงครับช่วงช่วงนี้ตัดคอเลย อันนี้ด้วยด้วยการที่แกเฮียแกเลี้ยงดีครับควายทุกตัวที่ที่อยู่ที่คอกแกนี่ก็ ธรรมชาตินะฮะให้กินเอง นะแล้วก็ อาหารเนี่ยแกคัดสรรสิ่งดีให้มันกินตลอดนะครับแล้วก็ด้วยพันธุกรรมนะแล้วก็เรื่องระยะเวลาในการเลี้ยงแล้วก็การจัดการในการเลี้ยงของแก บวกการจัดการที่ผมเข้าไปดูแลให้แกด้วยมันทำให้มันณวันนั้นถึงวันนี้ปีกว่าๆทำให้โตได้ขนาดนี้ครับ
ถือว่าพัฒนาการดีใช่ไหมผมพอจะ
ดีมากครับดีมากครับผมดีมากเลยนะฮะถ้าคนชอบสไตล์ควายยักษ์ควายใหญ่โครงสร้างนะฮะที่นี่อีกที่หนึ่งนะฮะที่ที่ให้เกษตรกรหรือพี่น้องชาวควายได้เข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ได้นะครับ
ครับเฮียตอนที่เราไปเห็นวันแรกกับวันนี้รู้สึก พอใจกับลูกชายตัวนี้แค่ไหนครับ
ก็พอใจอยู่ครับตอนนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วครับพอใจอยู่
ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเนาะ
ครับ
โอ้โห เรียกว่า
สามปีกว่า
ความสูงนี่ก็แบบถูกใจ
ครับ
ความใหญ่นี่เรื่องโครงสร้างนี่ก็ถูกใจ
ครับ ครับ
เรื่องพันธุกรรมนี่เรารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเนาะตัวนี้
ครับ
โอ้โหพันธุกรรมดีเยี่ยมนะครับ เป็นควายรูปหล่อด้วย
ครับ
จุดเด่นของเขาเลยนะเฮียเนาะหน้าตา
ครับ
หน้าตานี่เขาเป็นวงเขาแล้วก็
ครับ
อ่าตรงตรงคิ้วตรงตรงแต้มเขาเนี่ย
ครับชัดมากครับ
เรียกว่าเป็นเป็นเป็นควายที่แบบมีเสน่ห์นะครับกระทิงทองโอ้โห ได้ ไปโชว์ให้พี่น้องได้เห็นตามงานไหมครับตัวนี้
ก็ไปบ้างครับเป็นบางครั้ง
มีโอกาสก็ไปเรื่อยๆพี่น้องอาจจะเคยเห็น
ครับมีโอกาสก็ไปครับ
ผ่านตานะครับตามสนามนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะครับถ่ายนะเมื่อ ใกล้ๆจะสิ้นเดือนตุลานะครับช่วงปลายเดือนอัปเดตตอนนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปแล้ว
ครับ
ถือว่าสูงใหญ่นะครับทั้งที่ยังเป็นควายหนุ่มน้อยอยู่เลย
ครับ
อายุเท่าไหร่นะหมอบอย
เอ่อสามปีนิดๆครับ
สามปีนิดๆ
ใช่ครับผมเพราะตอนนั้นจะมาตอนสองปีครึ่งนี่มาอยู่ปีนึงก็สามปีครึ่งกว่าๆนะครับประมาณนั้นยังยังยัง
ฟันกี่คู่แล้วครับตอนนี้
ฟันสองคู่ครับ
ฟันสองคู่
ใช่ครับผม อ่าเฮียเขาเปิดผสมอยู่นะครับณตอนนี้เป็นราคาที่ยังเกษตรกร จับต้องได้นะครับ สามพัน บาทไปกลับนะครับ
อันนี้คือไปกลับ สามพัน บาท
ใช่
ประกันกี่ครั้งครับ
สามครั้งครับ
สามครั้ง
ครับสามรอบสัตว์ครับ
ครับ สามรอบจัดนะครับ
สามรอบนะครับ
ครับผม หรือว่าพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆที่แบบเขาขนมาแกเอาให้จนติดแล้วครับ
แล้ว เอาให้จนติดถือว่า
ใช่ครับ
พัฒนาไปด้วยกัน
ครับ
พัฒนาไปด้วยกันนะครับแล้วน้ำเชื้อล่ะครับเฮียครับ
ครับ
น้ำเชื้อมีอยู่ครับหลอด
มีจำหน่ายเหมือนกัน
มีครับหลอดละห้าร้อยพุ่งรีดครั้งเดียว
หลอดมีมีมีเชื้ออยู่ครับหลอดละห้าร้อยชุดละห้าพันอ่ามันแกก็สิบสองถ้าใครมาซื้อแกก็
เพิ่งรีดครั้งเดียว
ใช่สิบ
ใจดีให้ให้สิบห้าเลย
สิบห้า
สิบสอง สิบห้าแล้วแต่นะถือว่า
ครับ
ก็คือเปิดไว้สิบสองหลอด ห้าพัน บาท
ใช่แต่แถมสามหลอด
แถมด้วย แถมอีก
แถมอีกสามหลอด
เฮียใจดีนะเฮียใจดีมากนะครับก็ ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่โอ้โหน่าติดตามมากเรื่องโครงสร้างเรื่องพันธุกรรมเขาไม่เป็นสองรองใครเนาะหมอบอย
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นควายเอ่อควายเหล่าสายอุทัยแท้ๆนะครับเลือดข้นๆนะครับ
ครับ
ควายเขาเพิ่งจะสามปีกว่านะครับ
อืม
นะฮะฟันสองคู่ยังขนาดนี้ร้อยเจ็ดสิบบวกไปแล้วครับนะแล้วก็ดูถ้ามันเต็มควายเนี่ยก็ผมว่าได้ตัวหนึ่งที่น่าติดตามในประเทศไทยตัวหนึ่งนะครับประมาณ
ครับแล้วมีโอกาสช่วงปลายปีนี้งานประกวดกำลังเริ่มมีโอกาสที่จะไปโชว์ที่งานไหนบ้างครับคร่าวๆ
ก็ว่า จะไปอยู่นะครับอุดรกับ ห้วยแถลงครับ
คร่าวๆคืออุดรห้วยแถลง
ครับครับ
ไปแน่ๆส่วนงานอื่นก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมา
ครับ เดี๋ยว ครับ
ตามโอกาส
ครับ
ก็ล่าสุดที่ไปร้อยเอ็ดมาครับ
นะครับ ร้อยเอ็ดก็ไปโชว์มา
อ่าครั้งครั้งที่เปิดฤดูกาลมาฮะร้อยเอ็ด
ครับ
อ่าแล้วสนามต่อไปก็อุดรแล้วก็ห้วยแถลงนะครับ
ครับ
แล้วก็สนามก็ถ้ามีโอกาสเฮียก็จะไปเรื่อยๆครับตามความเหมาะสมนะครับ
ครับมีโอกาสก็จะไปโชว์ให้พี่น้องได้เห็นอยู่ตลอดแน่นอนนะครับ
นะ ครับ
กระทิงทองนะครับแล้วช่องทางติดตามเฮียทาง Facebook หรือว่าเบอร์โทรยังไงบ้างครับ
เบอร์โทรก็ หนึ่งศูนย์เก้าเก้าครับ หนึ่งหกเก้า สามเก้าเจ็ดเก้าครับ
ครับผม ก็ถ้าอยากเข้ามาเยี่ยมชมก็โทรหาเฮียได้โดยตรงเลย
ครับก็ได้ตลอดยี่สิบสี่ครับ
เฮียสมชายนะ
ครับ
หรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเข้ามาได้เลย
ครับ
ควายเป็นสัตว์อยากนำมาผสมโทรมาแจ้งได้เลย
ครับ
ครับพิกัดอยู่ตรงไหนนะครับเฮียฟาร์ม
หนึ่งสี่หนึ่งทับสามศูนย์ ชุมชนโพทองซอยเก้า อำเภอเมือง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
อ่าถ้าเราเรียกง่ายๆก็ชุมชนโพทอง
ครับ
นะครับตรงเส้นเส้นตรงข้างหลังนี้เขาเรียกอะไรฮะ ถนนอะไรครับ
หลังเซนมิลี่ครับ
ครับ
ถนนเส้นหลังเซนมิลี่ครับ
ครับผม
แยก โคกไผ่ครับ
ครับก็เข้ามาหาเฮียได้ที่นี่มีแม่พันธุ์สวยๆให้ได้ชมอีกสองตัวเรียกว่า
ครับ ครับ
เป็นแม่พันธุ์ไซส์ยักษ์เหมือนกัน
ครับ
ยังเป็น ควายที่แบบมีเสน่ห์ทุกตัวเลยนะครับที่ของฟาร์มเฮียสมชายนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมแม่พันธุ์กันนะครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวพาชมแม่พันธุ์สวยๆในฟาร์มสอสมชายนะครับของเฮียสมชายนะครับเดี๋ยวหมอบอยจะแนะนำแม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ชื่ออะไรครับหมอบอยครับ
ชื่อกล้วยหอมครับ
กล้วยหอม
อ่า ครับผมเป็นลูกพ่อกล้วยหนองบัวนะครับ แม่เป็นแม่สร้อยสายเพชรอุดรนะครับผม
แม่สายเพชรอุดรแม่สร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับผม อ่าตอนนี้อายุสามปีกว่าครับผม
สามปีกว่า
ครับผม ฟันสองคู่ครับ
ตอนนี้ พันสองคู่
ครับผม
ท้องหรือยังครับ
ตอนนี้ท้องกับกระทิงอ่อนกระทิงทองแล้วครับท้องอ่อนๆครับ
ท้องกระทิงทอง
ครับผม
โอ้ตัวนี้เรียกว่า สาวงามนะครับตัวใหญ่มาก
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับหมอบอย
เอ่อร้อยห้าสิบห้าแล้วครับ
ร้อยห้าสิบห้าแต่ด้วย
ครับ
กล้วยหนองบัวบวกกับเพชรอุดร
ครับ
ทั้งสูงแล้วก็ทั้งลึกทั้งยาว
ครับ
หน้าเขาสวย
ครับ กล้ามเนื้อมาเต็มเลยครับ
เรียกว่าแทบจะครบเลยตัวนี้เป็นควายในฝันเป็นแม่พันธุ์ในฝันของคนเลี้ยงควาย ตัวนี้ได้มายังไงครับ
ตัวนี้แบ่งต่อกับหมอเบ้นชนะชนฟาร์มมานะครับ
ครับ
เพราะว่าหมอเบ้นเขาแบ่งมาเฮียแกชอบเฮียก็เลยขอแบ่งควายยังไม่ถึงคอกหมอเบ้นเลยครับ
ครับ
เข้าคอกนี้ก่อนเลย
โอ้โหผ่านโคราชแล้วดึงลงรถเลย
ใช่ครับมันยังไม่ถึงยังไม่ถึงข้อสีคิ้วครับผ่านโคราชซัดเลยครับ นะฮะ
เรียกว่าปล้นกลางทาง
ตอนนั้นมาสักปีปีปีหนึ่งครับตอนนั้นมาเนาะ
อายุเหรอครับ
ใช่ครับตอนตอนที่ได้มาตอนนั้นปีหนึ่งเขาได้ขวบหนึ่ง
อายุประมาณปีนิดๆ
ใช่ครับปีหนึ่งเลยครับเพราะว่าเอ่อผมเข้ามาดูของเฮียตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆเลยครับตัวตัวนี้นะฮะ
ครับ อืม
ครับ
แสดงว่าเป็นแม่พันธุ์ชุดแรกๆของเฮียที่เริ่ม
ที่ที่แกซื้อ
เลี้ยงควาย ครับ
ควายงาม
ครับ
นะฮะตัวแรกๆเลยครับ
ตัวแรกๆเลยแสดงว่าหมอบอยก็เห็นพัฒนาการเขามาเรื่อยๆครับ
ครับผม ตั้งแต่เข้าคอกเลยครับ ครับตั้งแต่เข้าคอกเลย
มาวันแรกสวยเลยไหมครับวันนั้น
ตอนแรกก็เป็นควายทรงตัวดีเขาใหญ่ครับนะกระโหลกหนาใหญ่นะฮะก็แต่ด้วยความที่ว่ามันมันจะไปได้ขนาดไหนเขาบอกเฮียก็ลองเลี้ยงดูพอเลี้ยงดูเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อมันพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็เลยเอาเอาไปเข้าลงสนามประกวดนะฮะ
ครับ
ก็ติดรางวัลทุกสนาม นะฮะ
อืมมีแชมป์ด้วย
เอ่อเอ่อล่าสุดสี่ห้าสนามล่าสุดนี้ก็แชมป์แชมป์ทุกทุกสนามนะครับ
แชมป์รุ่นเนาะ
ใช่ครับแชมป์แชมป์รุ่นทุกสนามครับผม
อ่าช่วงที่เราประกวดคือช่วงฟันแท้
เอ่อตั้งแต่ฟันน้ำนมแล้วครับ
ครับ
ฟันน้ำนมเลยนะฮะจุดเด่นของกล้วยหอมนะฮะอ่าหน้าตาวงเขาก่อนเลย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นควายที่โครงสร้างดีนะครับ กล้ามเนื้อเยอะท้ายนี่ไม่ต้องถึงนะครับท้ายนี่มนมนมากนะครับนะเดี๋ยวเราจะหมุนท้ายให้ดูนะ
ครับ
นะไหล่กว้างครับอกกว้างครับ
หน้าเขาสวยนะครับโอ้โห
นะฮะหน้าเขาสวยครับนี่ครับอกเขาครับ นะ นะหน้าเขาสวยครับ
เรียกว่ามีเสน่ห์มากตัวนี้
อ่า ใช่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูท้ายนะฮะ ท้ายนี่ก็ถอดแบบจากพ่อแล้วครับ กล้วยหนองบัวครับท้ายเป็นปิ้นเลยครับ
นี่ครับทั้งกล้วยทั้งเพชรอุดรมาหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ กระดานนี่เป็นแผ่นเลยครับ หลังนะครับหลังหลังเป็นเป็นแผ่นกระดานเลยครับ
ครับหางสวยมากนะครับ
หางสวยมากครับ นะฮะ
ตอนนี้โอ้โห ท้องแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปโชว์ให้พี่น้องได้เห็นไหมครับตอนนี้
ก็ ล่าสุดไปร้อยเอ็ดมาครับ
อ๋อร้อยเอ็ดก็ไปมา
ไปครับล่าสุดมาครับที่งานพลทองนะครับ
ครับ
ได้ที่หนึ่งมาครับ อ่าทั้งในรุ่นและก็ในคลาสนะครับ
อืม ครับ
นะแล้วก็มีโอกาสได้ชิงแกรนด์แชมป์ แต่ก็ไม่เป็นไรครับได้ที่หนึ่งก็ถือว่าดีโอเคนะครับในในรุ่นนะครับ
ถือว่าสุดยอดแม่พันธุ์แล้วนะ
ครับ แล้วก็สนามต่อไปก็จะไปไปอุดรครับทุ่งฝนครับสนามใหญ่ของภาคอีสานนะครับ
ครับ ไปอุดรนะครับไปห้วยแถลงนะครับงานโคราชนะครับแล้วก็อีกหลายๆงานต้องรอดูความพร้อมนะครับ
ครับโพธิ์แถลงครับ ครับ ครับ ครับ
ก็มีอีกหลายงานมากนะครับช่วงปลายปีนะครับถึงต้นปีหน้า
นะ
สนามประกวดเปิดนะครับมีโอกาสได้ชมแม่ กล้วยหอมเดินทางคู่กับเจ้ากระทิงทองไปโชว์แน่นอน
ครับ
นี่ครับท้องกับกระทิงทองเรียกว่าพ่อก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่เนาะหมอบอยเนาะ
ครับตอนนี้ก็ลุ้นลุ้นว่าถ้าเกิดลูกในลูกในท้องเขาเนี่ยฮะมีท้ายเหมือนแม่เมื่อไหร่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้
ได้โครงพ่อมาเต็มๆเนาะ
ใช่ครับเป็นโครงพ่อได้เนื้อแม่
แล้วก็ได้เนื้อหนังทางแม่มา
ครับแต่เรื่องเขาผมไม่ห่วงกันนะ <laughs> พ่อแม่ไปขนาดนี้แล้วไม่ไม่มีไม่มีพลาดแล้วครับเขาอะ
ครับ
ลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นท้ายให้เหมือนแม่กันนั่นเองครับ
นี่ครับได้ ติดตามได้รับชมแน่นอนนะครับในสนามประกวดนะครับ
ครับ
แม่กล้วยหอมนะครับทายาทกล้วยหนองบัวลำพู ครับนี่ก็แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง ในฟาร์มสอสมชายนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าใหญ่ไม่แพ้กันเลย
ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับหมอบอยครับ
ชื่อช่อเพชรครับผมอ่าช่อเพชรเป็นลูกเอ่อของ เอ่อแสนอุทัยนะครับ
เป็นลูกแสนอุทัย
ครับแม่ปลายฟ้าอยู่ที่กาแฟชาวนาครับอยู่กับเฮียสิน
โอ้โหแม่ใหญ่ของเฮียสิน
ใช่ครับ
บวกกับแสนอุทัย
ใช่ครับ ตอนนี้อายุสองปีกว่าครับผม
สอง
ฟันหนึ่งคู่นะฮะ
โอ้นี่เพิ่งฟันหนึ่งคู่
ใช่ครับ
โอ้โหใหญ่มากตัวนี้
ครับ สูงก็ร้อยหกสิบบวกแล้วครับ
หกสิบแล้ว
ครับผม
โอ้โห ได้ผสมหรือยังครับตัวนี้
ยังครับยังยัง
นี่คือยังเป็นสาวน้อยอยู่
ยังก็ ครับเป็นสาวครับเป็นสาวอยู่ครับ ครับแต่ว่าจะผสมตอนสามปีครับ
รอให้อายุ
รอได้อายุอีกสักหน่อยครับ
รออายุนิดนึง
ใช่ครับใช่
แสดงว่าช่วง ปลายปลายปีต้นปีหน้า
จะน่าจะตรุษจีนนะประมาณนั้น
ช่วงต้นปีหน้า ครับ
ตรุษจีน
โอ้โหใหญ่มากลูกแสนอุทัยตัวนี้นะครับ ผมเคยไปเห็นตอนเด็กๆนะโอ้โหตอนนั้นก็ใหญ่นะครับตอนนี้ถือว่าใหญ่
เพราะตอนนั้นผมเห็นตอนที่เฮียสิงแก้วเอามาใหม่ๆแม่กับลูก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นมันได้สักสองสามเดือนนึงแล้วตอนนั้นนะฮะ
ใช่ติดแม่มา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอ้มาเห็นตอนนี้เรียกว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยเรียกว่าเป็นสาวใหญ่สาวงาม
ครับ
ตัวใหญ่มากนะครับร้อยหกสิบไปแล้วนะหมอบอยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อือ
ยังยังลูกควายก็ยังเต็มหลัง
ครับ มีโอกาสได้ไปงานประกวดไหมครับตัวนี้
ก็กล้วยถ้ากล้วยหอมไปครับชอเพชรก็ต้องได้ไปครับ
ไปด้วยกันเพราะทั้งคอกมีอยู่สามตัว
ไปด้วยกันครับ สามตัวไปอยู่ตัวเดียวไม่ได้มันร้องครับต้องไปด้วยกันทั้งหมดครับ
ครับมีโอกาสได้ลงสนามบ้างหรือยังตัวนี้
ไปก็ลงทุกสนามครับก็ด้วยสไตล์ของควายเป็นควายโครงสร้างครับเป็นควายพัฒนานะฮะ
ครับ
มันก็จะถูกใจคนดูนะครับเรื่องของการตัดสินมันก็เรื่องของกรรมการเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเราถือว่าไปโชว์ให้พี่น้องเขาเห็นครับ
เอาไปโชว์ให้พี่น้องได้เห็นในการพัฒนาเรียกว่า
ใช่ครับ
เราก็มีของใหญ่ให้ให้ได้ชมเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เพราะว่าควาย ลักษณะอย่างนี้ต้องโอ้โหรออายุเนาะกว่าจะเต็มขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เรียกว่าขวัญใจคนดู
ใช่ครับ
แบบนี้นี่มีแต่คนชอบนะครับ
ครับผม ผมว่าตอนไปไปไปสนามทุกครั้งเนี่ยครับตอนยืนลงในรุ่นเนี่ยเขาก็ก็เป็นเบอร์ต้นๆแหละครับ
ไปยืนนี่เด่นเลย
เด่นเด่นแล้วเด่นเลยสูงสง่าครับ
ตอนนี้ฟันคู่หนึ่งแล้ว
ใหญ่ หนึ่งคู่ครับหนึ่งคู่
หนึ่งคู่เพิ่งหลุด
ครับ
นะครับก็รอให้ฟันแท้ขึ้นเต็มๆดีๆนะครับรออายุสามปี
ครับผม
มีโอกาสที่จะผสม
กระทิงทองนี่แหละครับ
กระทิงทอง
ใส่ที่กระทิงทองกันเลย
นะครับ ใส่กับพ่อพันธุ์ของเรา
ใช่ครับ
กระทิงทองก็เรียกว่าโอ้โห เราถูกใจอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ด้วยสไตล์เฮียสมชายแกชอบควายสไตล์นี้ครับควายใหญ่ยักษ์พัฒนาแล้วครับ
บวกกับสายแสนอุทัยเนาะ ครับ ขอให้ใหญ่ขอให้ยักษ์ขอให้เขาเปิดเปิดสวยๆอลังการ
ขอให้อลังการไว้ก่อนเฮียก่อน สวยสวยก็สวยแต่ให้อลังการการด้วยกระดูกแข้งขาหน้าเขาก็ต้องมาก่อนสไตล์ของเฮียสมชายครับ
ครับ ตัวนี้โอ้โหรอลุ้นตอนอายุสัก ฟันสองคู่เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่อ่ะเดี๋ยววนให้ดู
สักฟันสองคู่นะตอนนั้นน่าจะท้องแล้วก็น่าจะมีความ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูความลึกของลำตัวเขานะฮะอันนี้ก็ไม่แพ้กล้วยหอมนะครับ
สวยความงาม แต่สูงนี่เกินแล้วนะ
สูงเกินครับสูงเกินของผมแน่นอนครับ
นี่ครับ
ครับ
สาวน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับที่
ครับ
เฮียประคบประหงมกำลังบ่มเพาะอยู่
ครับสามตัวครับแต่มีคุณภาพครับ
สามตัวนี้ประเมินค่านี่
โอ้โหก็
เหงื่อแตกเหมือนกัน
แตกก็เหงื่อแตกครับ นะฮะแต่ดูหน้าเขาก่อนนี่ดูหน้าเขา
หน้าเขาสวยมากเนอะ
ครับผมก็กล่าวว่าเป็นควาย ใหญ่และงามอีกตัวหนึ่งนะครับฝากติดตามของเฮียด้วยนะครับตัวนี้ครับ
ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเข้ามาชมได้เลยนะครับที่ โคราชนะครับนครราชสีมานะครับ ก็ วันนี้เข้ามาเยี่ยมเฮียสมชายนะครับแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับหมอบอยด้วยซึ่งเป็นหมอดูแลฟาร์มของเฮียสมชายนะครับ เรียกว่าวันนี้ก็ได้ชมของใหญ่ของงามทั้งสามตัว ลูกรักเฮียสมชายนะครับเดี๋ยวให้ ฝากฟาร์มสอสมชายของเราหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวไงก็ฝากสอสมชายฟาร์มนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์เก้าเก้านะครับหนึ่งหกเก้าสามเก้าเจ็ดเก้านะครับผสมเจ้ากระทิงทองนะครับราคาไปกลับนะครับ สามพัน บาทนะครับรับประกันอยู่สามครั้งนะครับ น้ำเชื้อชุดละ ห้าพัน บาท สิบสองหลอดนะครับแถมสามหลอดครับเป็นสิบห้าหลอดนะครับแล้วก็แม่พันธุ์อีกสองตัวนะครับคือเจ้า ช่อเพชรตัวนี้นะครับเป็นลูกของแสนอุทัยนะครับ กับ อีกตัวหนึ่งคือกล้วยหอมนะครับเป็นลูกของกล้วยหนองบัวนะครับ ของเฮียแกเลี้ยงไม่เยอะครับเลี้ยงน้อยๆครับแต่คุณภาพนี่ครับจอแน่นอนครับการันตีว่าควายของเฮียแกไม่แพ้ใครแน่นอนครับเพราะการันตีจากสนามประกวดนะครับเพราะว่า ทุกๆครั้งที่มีโอกาสไปสนามประกวดก็ได้แชมป์กลับมาทุกครั้งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับส.สมชายฟาร์มโคราชครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ยาควายยาวัว ตาพระราม ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยเจริญอาหาร ยาประสาน้ำนม ตาพระราม ช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควาย ยาบำรุงครรภ์ตาพระราม ช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง